เพราะว่าถ้ามันหาทางออกไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโดมิโนไง
การเป็นโดมิโนผมผมเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับไม่เป็นแน่นอนบริษัทส่วนใหญ่ยังแข็งแรงอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
นะครับกรุงเทพประกันภัยทิพยประกันภัยวิริยะประกันภัยเมืองไทยประกันภัย
ทิพยะ วิริยะประกันภัย เมืองไทยประกันภัย
พวกนี้เขายังยังเขาก็แถลงเขารับยังรับได้สบาย
อืม
ในขณะที่ยอดผู้ป่วยขณะนี้นะ การเป็นโดมิโนผมผมเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับไม่เป็นแน่นอนเพราะว่า ถ้าโดมิโนเนี่ยมันต้องมีการประกันต่อเชื่อมโยงถึงกันถ้าล้มอันหนึ่งมันล้มต่ออันนี้ไม่มีแต่ละบริษัททำของตัวเอง บริษัทส่วนใหญ่ยังแข็งแรงอยู่ก็ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
นะครับอย่างยกตัวอย่างก็ได้อย่างกรุงเทพประกันภัยวิริยะประกันภัยทิพยประกันภัยเมืองไทยประกันภัยอะไรพวกนี้เขายังมีฐานะการเงินถ้าสิ่งแวดล้อมยังเป็นแบบนี้นะ หมายถึงว่าผู้ติดเชื้ออาจจะไม่เกิน สองหมื่นคนต่อวัน
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้พวกนี้รับสบายมันมันไม่เป็นโดมิโนแน่
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ขอขอทวนอีกทีได้ไหมครับที่ดูแลสถานะทางการเงินยังยังแข็งแรงอยู่เผื่อคุณผู้ชมไปซื้อประกันไว้กับบริษัทเหล่านี้วิริยะ
กรุงเทพยังเอาเอาเฉพาะไซส์ใหญ่ๆแล้วกันเพราะสิบหกบริษัทมันมีไซส์ใหญ่อยู่ไม่กี่แห่งนะครับอย่างกรุงเทพประกันภัยทิพยประกันภัยวิริยะประกันภัยเมืองไทยประกันภัย
อ่า ครับ ทิพยะ วิริยะประกันภัย เมืองไทยประกันภัย
พวกนี้เขายังยังเขาก็แถลงเขารับยังรับได้สบาย
อืม
ในขณะที่ยอดผู้ป่วยขณะนี้นะ ไม่ขึ้นไปเป็นแสนแล้วกันนะครับ
คือโดยค่าเฉลี่ยถ้าประมาณนี้เขายังไหว
งั้น ครับ ครับแต่แล้วก็คดีเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นความขัดแย้งแล้วก็ถ้าถามผมในเรื่องของ เงื่อนเวลาเนี่ยมันเกือบไม่มีประโยชน์ละ กว่าศาลจะตัดสินอะไรมันมันไม่ทันละครับแม้ว่าจะ ให้คำสั่งนี้มีอยู่หรือถูกเลิกไปผมว่า ขั้นตอนในการดำเนินการมันก็ไม่ทันละไม่มีประโยชน์งั้นผมคิดว่าอะไรที่เป็นความขัดแย้งอ่ะ ก็ยุติไปดีกว่าแล้วมาอย่างที่บอกทั้งคปภ.สมาคมเองหรือบริษัทประกันภัยแล้วก็ผู้บริโภคผมคิดว่าต้องเอาผู้บริโภคทั้งหมด มาเป็นตัวตั้งและใครเสียหายมาก รีบชดเชยเขาก่อนอย่างที่ผมบอกว่าว่าเรื่องเบี้ยเนี่ยถ้าถามผมผมคิดว่าเป็นเรื่องรอง เคลมที่มันมีอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความเป็นความตายของธุรกิจอื่นอีกไอ้โดมิโนนั่นลักษณะนั้นแหละครับน่ากลัว
โรงพยาบาลจะเบิกไม่ได้อู่จะเบิกไม่ได้
อู่จะอู่จะถูกปิดไหมโรงพยาบาลจะเบิกไม่ได้
คำคำว่าผู้บริโภคทั้งหมดนั้นหมายถึงประกันทุกประเภท
ทุกประเภท
ไม่ใช่แค่เฉพาะ
ไม่ใช่แค่เพราะโควิดมันก็มีความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อมากขึ้น
โควิด สิบเก้า โอ้คุณอานนท์พูดแบบนี้เดี๋ยวผู้บริโภคไปคิดว่าอ๋อไปกล่าวหาเขาใช่ไหมว่าเขาตั้งใจไปติดเชื้อเพื่อจะเอามา
อ๋อ ไม่หรอกครับ
เคลมประกันหรือเปล่า
คือคืออย่างนี้ว่าเวลาคนเน่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่กลัวละ นะครับก็คือเขาฉีดวัคซีนแล้ว เขาใส่หน้ากากเขาต้องออกไปขายผักขายก๋วยเตี๋ยวเขาต้องออกอ่ะเพราะอยู่บ้านไม่มีกินละการใช้ชีวิตมันเป็นปกติมากขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดความเสี่ยงมากขึ้นผมไม่เชื่อว่าคนที่เจตนาไปติดมันจะมากหรอกนะครับแม้ว่ามันจะมีข่าวผมว่ามันน้อยเท่าที่เราเจอมันก็ไม่ได้มากเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ได้กล่าวหาอะไรเพียงแต่บอกว่าถ้าใช้ชีวิตอิสระมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดเชื้อสูงซึ่งอันนี้มันเป็น
อืมอืม
สถิติที่มีจริงๆ
คือคือคือพอสถิติสองตัวมาเทียบกันจำนวนประชากรกับสัดส่วนผู้ติดเชื้อมันต่ำกว่าคนที่ซื้อประกันโควิดแล้วติดเชื้อมันก็เลยมีข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนที่ซื้อประกันไปด้วยหรือเปล่าพอรู้ว่ามีประกันแล้วหรืออาจจะมีบางคน รู้สึกว่ารับความเสี่ยงได้ก็ติดเชื้อเพื่อจะมามาเคลมประกันแบบนั้นหรือเปล่า